ทับมโนธรรมสำนึกของคน วันหนึ่งข้างหน้าไม่นานนับจากนี้ มนุษย์อาจจะหมดความสามารถที่จะเห็นคนอื่นเหมือนเป็นคนเหมือนกับตัว สภาพชีวิตที่ละม้ายเหมือนที่จะปรากฏใน Walking Dead อาจกลายเป็นจริงขึ้นมาก็ได้ ถ้าเช่นนั้นกล่าวถึงพยานพลังทยานชีวิตที่พลุ่งพล่านออกมาจากชีวิตของผู้หญิงสี่คน ไม่ว่าจะเป็นความกล้าหาญของแรงกิน ความอาทรของเซลเลอร์ ความเสียสละของไฮด้า การให้ความสำคัญกับทุกชีวิตของวนิดาจะช่วยอะไรใครได้ จะช่วยอะไรโลกนี้ได้ ถ้าตอบคำถามเรื่องนี้จาก Walking Dead ที่นำมากล่าวตั้งแต่ต้น ปมสำคัญที่สุดในเรื่องคือการที่คนยังเป็นมนุษย์อยู่ เห็นความสำคัญของทุกชีวิตที่เหลือรอดเป็นมนุษย์ในกลุ่มของพวกเขา ทำทุกอย่างที่จะปกปักรักษาชีวิตคนที่พวกเขารัก ด้วยความกล้าหาญ อาทร เสียสละ เพราะในสภาพใกล้มิคสัญญีเช่นนั้น สิ่งที่จะป้องกันไม่ให้มิคสัญญีกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่างได้ ก็มีแต่การต่อสู้ด้วยอาวุธทั้งสี่เท่านั้น ในสังคมไทยเอง ผมยังเห็นเงาของความขัดแย้งยืดเยื้ออันตราย ที่เคยทำให้เกิดความรุนแรงเป็นระยะระยะในทศวรรษที่ผ่านมา แต่ยังแผ่คลุมอยู่ทั่วไปในขณะนี้ ทั้งยังเห็นยาพิษแห่งความเกลียดชังแพร่ไปในโลกเสมือนจริงและในโลกจริง สิ่งเหล่านี้ทำให้ผมถามตัวเองว่าสิ่งที่อาจารย์ป๋วยคิด สอน พยายามนำเสนอต่อสังคมไทยตลอดมา เป็นความสำเร็จหรือล้มเหลว ความคิดสันติประชาธรรม ความฝันที่หลายคนปรารถนาที่นำมา เริ่มปาฐกถาครั้งนี้จากทางบรรดาถึงเชิงตะกอน มีอะไรสำเร็จบ้างหรือไม่ ชีวิตของอาจารย์ป๋วยเองเป็นชีวิตแห่งความสำเร็จหรือล้มเหลว โดยเฉพาะในประเด็นเรื่องการเกื้อกูลสังคมไทยไปในหนทางสันติวิธีตามอิทธิพลที่ได้รับจากคุณมาร์กาเร็ต เช่นเดียวกัน สันติวิธีของผู้หญิงทั้งสี่คน แรงกิน เซลเลอร์ ไฮด้า วนิดาที่นำมาเล่า ประสบความสำเร็จหรือล้มเหลว ในที่สุด อเมริกาก็เข้าร่วมสงครามโลกทั้งสองครั้ง อเมริกาก็ทิ้งระเบิดปรมาณูที่ฮิโรชิมาและนางาซากิในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า นาซีเยอรมันสังหารล้างเผ่าพันธุ์คนไป หก ล้านคนในขณะที่เซลเลอร์ช่วยเด็กยิวไปได้ สองพัน คน โมร็อกโกยอมให้ไฮด้ากลับซาฮาราตะวันตกอนุญาตให้กรอกแบบฟอร์มได้ แต่วันนี้ซาฮาราตะวันตกก็ยังอยู่ใต้อุ้งมือของรัฐบาลโมร็อกโกและการปราบปราม วนิดาต่อสู้เพื่อชาวปากมูลมานานถึงวันนี้ภัยจากเขื่อนปากมูลก็ยังคุกคามวิถีชีวิตของชาวปากมูลอยู่ต่อไป ในทางวิชาการคงต้องตั้งคำถามว่าจะประเมินความสำเร็จหรือล้มเหลวอย่างไร